สวัสดีจ้าทุกๆคนมาพบพ้อกับสาวอำเภอเพ็ญอีกแล้ว มื้อนี้สาวอำเภอเพ็ญพามากินสุกี้จ้ะ เปิดหม้อเลยควันหวย มาเด้อจ้าทุกคนกินข้าวแลงนำกัน กินกับลูกชายจ้ะ ส่วนสามีไปซอยหมู่อัน ยกอ่าง ยกอ่างอาบน้ำเพิ่น มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันทุกคน อ่ะ เอามา ช้อนออกลูก กินนำกันเด้อจ้า สุกี้บรรยากาศครึมๆก็เลยคิดอยาก อันนี้ก็น้ำจิ้มว่าสิพาเฮ็ดกะลืมซ้ำจ้ะ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้าทุกๆคน บรรยากาศครึมๆเย็นๆก็เลยจัดอิหยังร้อนๆจักหน่อย มากินนำกันเด้อจ้า ทุกๆคนทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างแดน ทุกๆคนเลยเด้อจ้า โอ้โหหอมมาก มื้อนี้สาวอำเภอเพ็ญก็เรียนอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่าหมู่ในห้องเพิ่นมีเชื้อโคโรนาก็เลยต้องได้พากัน มื้อวานนี้สาวอำเภอเพ็ญก็ไปตรวจโควิดนี่แหละจ้ะ ไปตรวจโควิด แล้วก็กักตัวกันเบิดห้อง แล้วก็เลยเรียนทาง iPad เอาจ้ะ กินสองแม่ลูก ตอนนี้ก็บ่าย 3จ้ะ บ่าย 3 สิบ่าย 4 โมงแล้ว ข้าวโพดหวานหวาน ส่วนสามีสินำก้นมากินทีหลังจ้ะ กระดับบ่ลูก ลูกชายก็เพิ่งเลิกเรียนจากพิเศษจ้ะ เรียนพิเศษ หิวเด้อจ้ะ <laughs> ข้าวเช้าและข้าวเที่ยง หรืออาจจะข้าวแลงนำพู้นล่ะจ้ะ ของสาวอำเภอเพ็ญเลยล่ะจ้ะนี่ ถ้าบ่มีเมนูอีกนะจ๊ะ เอายังลูก เอาทุกอย่างมา
กับเส้น เอากับเส้น เอาแครอท แครอทมาเทียบ
อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ พ้อกัน ใหม่เด้อจ้ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอำเภอเพ็ญกับครอบครัวน้อยๆในนอร์เวย์แหน่เด้อจ้ะ กะพ้อกันคลิปใหม่ ในมื้อหน้าเนาะจ้ะ บ๊ายบายทุกๆคน
Jeg kan.